สวัสดีอีกคลิปครับพี่น้องครับสวัสดีอยู่ดีมีแห้งคือเก่าคือเดิมครับมากับอาจารย์อึงที่เก่ามื้อนี้เฮาสิมาหา สิมาหาอาจารย์ผู้แต่งเพลง
อาจารย์ แม่น
ผู้แต่งเพลงอ่าหลงมักเมียเขาตัวจริงตัวเป็นๆครับพี่น้องครับตามที่อาจารย์หลอยได้บอกไว้ในไลฟ์สดก่อนหน้านี้นะครับว่าสิพามายามอาจารย์เล่า นะครับผู้แต่งเพลงผู้ประพันธ์เพลงหลงมักเมียเขาขั้นเบากะย่านคนได้ยินนะครับมื้อนี้มาก็เลยเสียของตอนของฝากมาเบิ่งเพิ่นนำนะครับก่อนสีลงเมื่อเนาะไปเอาไปหาเพิ่นเลยครับพี่น้องครับ มาเข้ามาพี่น้องครับอันนี้คืออาณาจักรของเพิ่นมองเพิ่นอยู่นะพี่น้องเด้อ นะครับเดี๋ยวพาเข้ามาได้ยินว่าเพิ่นนั่งอยู่ เพิ่นเพิ่นเป็นนักแต่งเพลงเพิ่นสิมักอยู่อันลมๆเย็นๆตัวเอ้าบัดดีบัดดี
เย็นเย็นลูกเย็นเย็น
แม่นบ่นี่แม่นอาจารย์เสาบ่น้อนี่น้อสวัสดีครับสำบายดีอาจารย์เอ้ยปาดตัวจริงเสียงจริงบ่เนี่ยอาจารย์อึ้งนั่งนั่งอาจารย์อึ้งนั่ง
นั่ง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 
สำบายดีอาจารย์โอ้ยได้ยินแต่หน้าบ่เห็นเสียงจักเทื่อ
เห็นกันสองเดือนเทื่อที่สองนั่น
แม่นบ่อาจารย์
คือตอนเจ้ามาทวิตกินซอยจูน้ำกันอยู่เฮือนนะ
โอ้ ชื่อได้บ่ชื่อข่อยได้บ่
ดื้อแท
โอ้้เอาเอาก่อนอื่นเอาของตอนก่อนของตอนของตอนของตอนครับผม
อ๋อ ขอบใจขอบใจขอบใจครับขอบใจหลายๆ
อาจารย์เสาตัวจริงเสียงจริงครับพี่น้องเจ้าของอ่าเจ้าของผู้แต่งเพลงหลงมักเมียเขาขั้นเบากระยานคนได้ยินนี่ล่ะ
สุดยอดสุดยอด โอ้ แทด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 
เออ คือจังเห็นโทรหาบอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่แม่นบ่
อาณาขอจิมมี่
จิมมี่บ่โอ้อันนั้นเจ้าของเพลง
จิมมี่ แมนผู้ห้อง
ผู้ห้องเนาะตัวนั้นเนาะ
ผู้ cover
อันนั้นผู้ห้องแต่
อ่า
cover เพลงแล้ว
ว่าอันนี้ อันนี้คือผู้แต่ง
แมน
แม่น
นะครับนี่ครับตัวจริงเสียงจริงป้าดบ้านอาจารย์คือลมลื่นดีนะครับ เนาะ
เออเป็นอันเป็นอันเฮือนของอันพ่อฮักแต่บ้านที่แท้อยู่พุ่นแหละปากซอง
โอ้ยอาณาจักร อืม บ้านแท้เนาะอยู่พุ่นเนาะอยู่บ้านเดียวกันพุ่นเฮาเนาะ
ปากซองละหานัง แม่นบ้านเดียวกัน
อืมอาจารย์อึ่งเพิ่นก็เลยชวนมาเล่นน้ำ
เออ
ว่าได้มาสวรรค์
ได้โอกาสพอดี
มาขึ้นมาสวรรค์นเขตอะไรก็เลยว่าเวียมาเล่นน้ำอาจารย์
อ่าของฝากของตอน
ซะเด้ว่า ก็เลยพาพี่น้องมายามนะครับพี่น้องครับนี่แหละครับผู้แต่งเพลงหลงมักเมียเขาตัวแท้ตัวจริงเสียงปิงอาจารย์เสาสายาก็คือ
สุดยอด
ฮะ
อาจารย์เสาสายาหยังก่อน
ซอหยังฮึ
เสา
ต้องถามอาจารย์อึงเลยอาจารย์อึงเป็นผู้ตั้งสายาให้นะ สายาข้างๆนี่ได้มาจากเพิ่นเบิดเลย
เออ นี่แหละครับผู้ประพันธ์เพลงผู้แต่งเพลงนี่แหละพี่น้องเอานั่งนั่งอาจารย์เฮานะครับคือว่าอัน สาวอันน้องสาวลากับอยู่นี่
อ๋อน้องเมย์อยู่หน้า
สลาเมอยู่นะนี่แหละ
ยูทูบเบอร์คนนึงคือกัน
เออ
เจ้า
อาจารย์เสาแล้วแล้วมีซ่องซ่องของเราหยังล่ะซ่องซ่องเจ้าหยัง
เจ้า บ่ สองอาจารย์
ซ่องของข่อยอ่าดีดาเรคคอร์ด
ครับ ดีด้าเรคคอร์ด
แม่
แต่ว่าน้องน้องสาวลาที่ที่อยู่ว่าอยู่อยู่น้ำกันอยู่รอนี่
คือน้องเมอยู่นะ
ชื่อว่า น้องมีอยู่นาเพิ่นก็มีช่อง YouTube กันเนาะอาจารย์เนาะอ๋อครับครับ
แม่นช่องยูทูบเพิ่นคือเมอยู่นะหนึ่งศิลปินจากค่ายของยูนาสตูดิโอ
อยู่นาสตูดิโอ
แม่น
เนาะคืออันน้องสาวลานี่ก็เป็นศิลปินนำ
แม่น
แล้วเป็นยูทูบเบอร์พร้อม
แม่น
โอ้อยากเห็นหน้าเห็นตาเพิ่นดิ
แต่ แต่เป็นลูกลูกศิษย์ลูกหาของจันอึงเบิดล่ะ
โอ้ลูกศิษย์ลูกหาอาจารย์อึ่งเบิดสุคนโอ้ลูกศิษย์หลายเนาะอาจารย์อึ่งเจ้าเนาะ
เออแม่นแม่น
หลายโพดหลายโพด
แตกนอแตกแนวออกมาแต่นี่เบิดแหละ
นั่นนั่นนั่น ครับผม
เออ
เออน้องเมย์อยู่บ่น้องเมย์
น้องเมย์ยังออกไปนอกจากนั้นเขามา
โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะหน่อยคุยกับอาจารย์แล้วเดี๋ยวคลิปนี้ล่ะบ่บ่ต้องเอาคลิปอื่นเอาคลิปนี่ล่ะคุยกับน้องเมย์อยู่หน้านำนะครับเพิ่น
ได้สองเลยมื้อนี้
ได้สองเลยมาหาผู้หนึ่งได้สองคนเลยพี่น้องครับเอาจ้าจี้จอยกันนะครับ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตากันโดนอาจารย์แล้วจื้อได้ว่าอาจารย์หลอย เคยมาหากันอยู่
เคยมาแวมายามกันเทื่อหนึ่งกินซอยจุนำกันอยู่
<coughs> ตอนนั้นบ่ทันได้แต่งเพลงนี้เด้เนาะ
แต่งแล้ว
แต่งแล้วแต่ว่าบ่ทันดัง
แต่งแล้วแต่ตอนนั้นอันเพลงตอนนั้นออกแล้วบ่หรือบ่ออกบ่จือกันจักปีเลย
ยังยัง
หลายปีแล้ว
คัน
ตอนตอนนั้นจะลอยมา
เจ้าเจ้าบ่ทันเห็นเจ้าบ่ทันเห็นเวียงอนุชัยร้องที่ตอนนั้น
เอ่อ
น่าสิหายแต่ตอนนั้นยังเป็นเวอร์ชันช้าอยู่มันเป็นเพลง
ครับ
อ๋อเพลงซะ
ช้าลงมาจากยับเวอร์ชันก็มาเป็นเวอร์ชันเพลงไวแล้วก็จิมีเอามาเฮ็ดอีกเทื่อหนึงเอามาฮ้อง
อืมอืมอืม ครับ
cover อีกเทื่อหนึงแล้วมาดังในเวอร์ชันตัวนี้
อ๋อครับครับ อืมอืมอืม
อืม
เอ๊แล้วครับพี่น้องนะครับมาพอหน้าพอตากันตะกี้อาจารย์เพิ่นว่า เพิ่นแต่งไว้แล้วเพลงแต่ว่าหางบ่ทันได้ออกดังปานใดเนาะช่วงนั้นเนาะ
แม่นแม่นแม่น
ช่วงมาพ้อกันอาจารย์แล้วจื้ออาจารย์ลอยได้นะครับพี่น้องครับตอนนั้น
ถึกยุคดังถึกยุค
อ่า
ตอนนั้นไปพ้อกันอยู่ อยู่ปากซอง
อยู่ปากซอง
อยู่บ้านเนาะไปกินลาบซอยจูนำกันเนาะ
แม่น แม่นแม่นแม่น
โอ้จื้อบ่ได้นี่จื้อเราจื้อได้สวยพี่น้องครับเนี่ยนะครับ
<laughs> ติดตามเบิ่งจันร้อยตลอดเด้อ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ช่องอาจารย์คนติดตามเท่าไหร่ละเดี๋ยวนี้
มันตอนนี้อ่าสองหมื่นปลายสิฮอดสามหมื่นละสองหมื่นเก้า
สองสามหมื่นครับจะได้ฝากติดตามช่องอาจารย์เด้ออาจารย์เสา
ส่องไม้ส่องไม้
ช่องใหม่
ฝาก
ช่อง
นะครับ
ติดตามเลยดีด้าเรคคอร์ด
ดีด้า
ดีด้าเรคคอร์ดนะครับของอาจารย์เสานะครับพี่น้องฝากติดตามให้เพื่อนนำเด้อตอนนี้คนติดตามประมาณสองสามหมื่นกว่าแล้วนะครับ
กำลังกำลังสิมีเพลงใหม่ต่อจากหลงฮักอ่าเมียเขานี่ กำลังสิมีตัวใหม่มาแม่นแม่น
แม่นบ่อาจารย์เอาจังสี่แต่งให้จักเพลงในปัง แต่งให้อาจารย์ร้อยจักเพลงเนี่ย
<laughs> เออ
เออโอ้ยเขาท่าอยู่เนี่ยอาจารย์หนึ่งใส่ดนตรีอาจารย์อาจารย์เสาแต่งนะครับจักเพลงเลยอาจารย์เด้อเอาเพลงง่ายๆสบายๆจังซี่ละ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคอยลำเลียงกันไปเถอะละหน่อยเถอะละหน่อย
เนี่ยบ่แน่แล้วพี่น้องอาจารย์ร้อยอาจสิมีเพลง ดังคือหมู่ก็ได้เด้
หลงหักนกกระแดบเด้า
โอ้ยตา
ว้าวกระแดดดาวอีกแล้ว
เอาเอาหนีจากหลงหักเนี่ยอืม
เออ
อกหักจากอีหยังจังซี่อกหักแบบอกหักเพลงม่วนไหม
จังว่าแล้ว เออ บ่
อกหักแบบม่วนๆน่ะนะ
โอ้
อ่าเนี่ยนะครับเป็นคอนเซ็ปต์อกหักแต่ว่าม่วน
หรือหลงหักหลงหักง้อเผาไปสั่น
เออ โอ้หลงหักมั่วเผา
ลองว่าเผา <laughs> เดี๋ยวอันเดี๋ยวเอาหนำเอาหยังมา
ขั้นบอกเลยเจ๊ จ้าจ้าอาจารย์ครับผมอ้าวเดี๋ยวเสียมาคุยกันนะครับถาน้องสาวหลาน้อง
ตรงนี้อยู่นะ
แม่อยู่หน้า
น้องเมย์อยู่หน้านะครับเดี๋ยวเพิ่นมาจะหน่อยนะครับเดี๋ยวเฮามาต่อคลิปกันเนาะพี่น้องเนาะโอเคครับพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับนี่คือน้องสาวรานะครับเจ้าของยูทูบเบอร์อยู่นี่สบายดี
สบายดี สบายดี
อันนี้น้องอะไรนะลูก
เมอยู่นา
น้องเมย์อยู่นาผู้ลางคนอาจสิฮู้จัก
โดย โดย
ผู้ลางคนนะครับเอฟซีเพิ่นสิหลายเด้น้องเมย์อยู่นาเพิ่นเฮ็ดช่องเพิ่นช่องอีหยังกันลูก
เอฟซีเจ้าต้องหูจักแน่นอน
เมอยู่นา
ช่องเมย์อยู่นาเลยทับศัพท์เลยพี่น้องครับภาษาอังกฤษหรือภาษาไทย
ติดตามสื่อเลย
ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษนะครับน้องเมย์อยู่นาตอนนี้ยอดคนติดตามเท่าไหร่ละลูก
เก้าพันห้า
ประมาณ เก้าพันห้าร้อย นะครับขอดันนะพี่น้องพี่น้องช่องจันร้อยนะครับดันเข้าไปน้องฮอดหมื่นไว้เลยนะพี่น้องเด้อนะครับน้องน้องเมย์อยู่นาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับหยังเกาะ
มีแต่คลิปเพลงเลย
คลิปเพลงเลยเพลงเราเอง
โดย แม่น
เป็นศิลปินร้องเพลงเองพร้อมนะครับพี่น้องกะมีหลายเพลงเนาะเพลงหยังเนี่ยอ่านแบบเอาติดติดหู
ก็มีดอกฟิน
เอาเหรอ
ดอกฟิน
ดอกฟินนี่อยู่ท้องอ่านซ่องอ่าอยู่นา
เออ เออ
ช่องยูน่าสตูดิโอ
อยู่หน้าสตูดิโอ
แม่น
อ๋อตอนนี้ยอดเท่าไหร่จาน
อ่าห้าหกล้าน
ห้าหกล้านวิวนะครับพี่น้องครับห้าถึงหกล้านวิวนะเพลงนี้นะสาวดอกฟิน
วิวแล้ว
เนาะหรือเพลงดอกฟินนี่ซื้อ
ดอกฟินดอกฟิน
ดอกฟิน
ดอกฟิน
เลย
ดอกฟิน
ดอกฟิน
ฟินแบบ
โอเคแม่น
ฟินเออ
อ๋อ
อะไรความหมายคือนั่นแห
แม่น
อ๋ออ๋อฟินฟินฟินอะไรมาเนี่ยเนาะ
เอาคือว่าเขาไปทางเส้นอันหนึ่งเหรอ
ฟินดอกฟินหมายความว่าถึงสิเป็นดอกไม้ที่งามแต่มันก็มี
ไม่ผิด
เออแม่ความหมายของมันคือดอกฟิ
อ๋อดอกฟินฟินฟินที่เรา
เขาเส้นอันหนึ่ง
นเออแม่น
สูบเนาะอ๋อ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 
ได้เห็นบ่
แม่นแม่น
นะครับเดี๋ยวพี่น้องกันอยากฟังเพลงของน้องเมย์อยู่นานะครับขอไปช่อง YouTube
ก็สันเจ้ามาร์กอัน จี พี เอส มาให้
ยูนาสตูดิโออ่าจ้าจ้าอีกผู้นึงได้มาแต่ไสนั่น
อยู่นาสตูดิโอเพลงตัวนั้น
เออเออ
อ้าวว่าท่านได้ทักทายกันเลย
อันนี้แดนเซอร์
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องอะไรลูก
ชื่อตุ๊กตา
น้องตุ๊กตาน่ารักด้วยนะครับน่เห็นบอกคือตุ๊กตาลมลุกบ่พี่น้องดึงดังดึงดังอ่าน้องตุ๊กตาแล้วก็น้องยูเมก็น้องเมอยู่นา
เมย์อยู่นะ
ได้หยังมาต้อนก่อนบ้างคันก็จะพากันไปซื้อหยังก่อน
ชื่อตำ ตำทะเล
อ๋อ ตำหยังก่อนไหนบ้างดู นี่ครับผู้สาวเพิ่นสิมากินแนวนี้พี่น้อง ตำทะเลกุ้งสดใส่ปูนะครับ
นี่บ่มีปะการังน้ำเนาะ
แน่นะครับ
คือว่าซั่น
พอ
อ้าว
เอาตามทะเล
อยากเอาตามมหาสมุทรหมดแล้วเนี่ย
<laughs> เมื่อนี้ก็ได้มาพ่อนะครับอาจารย์ผู้แต่งเพลงหลงมักเมียเขานะครับอาจารย์เพิ่นก็อยู่แบบสบายเป็นกันเองนะครับอาจารย์นึงก็นอนในเลศอยู่นี่แหละพี่น้อง
นอนเล่ๆ
เออ
อันนี้อึ้งนอนเด้อตอนนี้น่ะอาจารย์
อาจารย์นึงนอน
แม่น
อึ้งอึ้งนอน
นึงนอน
บ่หันอึ้งยืนอึ้งนั่ง
ตอนนี้
อึงไข่
อืม
อึงไข่อึงไข่นะครับนี่นะครับ
แม่นอึ้งพอใคร อืม
ก็ได้มาหูจักมาคุ้นกันนะครับเพราะว่าอาจารย์เราก็จืออาจารย์ลอยได้เนาะตอนตอนเฮามางวดนั้นเนาะ อ่า
แท้จริงกับจันลอยนี่บ่ได้บ่ได้ไกลกันนะพี่น้องเอ้ย
ครับ
คนใกล้ๆกัน
ครับ
บ้านเดียวกันซ้ำ
อืมครับ
เออ บ้านเดียวกัน
บ้านเดียวกันบ้าน
หากแต่ว่าโดนๆจะได้พ้อกันมันก็อันนั้นแน่
จ้าจ้า แม่นครับโดนโดน
เห็นกันสองสามเทื่อน่ะ
ครับโดนโดนจะเขียนกันก็เลยบ่ค่อยได้อันคุยกันปานใดเนาะเฮาเนาะแต่ว่าต่อไปนี้อาจสิได้มา
แม่น
ร่วมงานกันเพราะว่าหยังว่าติว่าเสียอาจารย์เพิ่นแต่งเพลงให้จักเพลงซะได้
จัดไปจัดไป
ลง ลงมักเมียเขาดังแล้วบัดนี้เอออ่าลงมักแม่ห้างได้บัดนี้
อ๋อคือว่ายังบ่แล้วอยู่เนาะ
นะ จารย์ร้อยเสียวลงลง เออลงมักแม่ห้างเด้
เออก็เมียเขาก็แม่ห้างเนี่ยเนาะอยากอยากมานแน่เนาะ
แม่น แม่นแม่นคือคือลงหักแม่ห้างได้บัดนี้
เออ
เออเอาเอามักแม่ห้างดีกว่าบัดนี้นะครับเอาเอาน้องหัวมวนกันไปเนาะอาจารย์เด้อ
เอาเอาคิดคอนเซปต์นำกัน โดยโดยโดย
ลงหักแม่ห้างนะครับ เอามาบัดนี้ลูกมากินตำบักหุ่งน้ำน้องสาวลานะจ๊ะน้องเมียอยู่หน้ากับทีมงานนะครับพี่น้องครับมาเด้อครับมาเล่นน้ำกันบัดนี้ อยู่เฮือนอันนี้เฮือนเป็นเฮือนน้องเมย์บ่ลูก
แม่น
แม่น
เฮือนน้องเมย์นะครับ น้องเมย์อยู่นาเออเอาดึกรถเจ้าดึกรถผู้เจ้าง่วงนอน
อืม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 
แซ่บปะ โอ้เฮ็ดสักข่อยน้ำลายแตกน้ำ
อืม
ให้ซิมน้ำแน่สนะ
อืม
หลายอย่างอยู่เนาะมีของฝากกับจานลอย
เออเอาจานเอาเอา เงาเงาจานเอานั่น
เดี๋ยว
อืม
ข้าวต้มเด้อ
ได้ซิมของฝากจานลอยเอามาฝาก
เออข้าวต้มข้าวต้ม
เอ่อมีหมักไหม้มีข้าวต้มหลายอย่าง
ผลไม้ เอาดึกเลยจ้ะดึกดึกดึก ดึกดึก
ข้าวต้ม
ดึกใส่ปาก
บรรยากาศสบายๆเลยนะ
ฮะ
ดึกใส่ปากว่ามันดึกเข้าปาก
<laughs> ดึกดึกมันจะพากันโยน
ดึกดึกดึก
ภาคทางมันหน่อย
เอาน้องหัวมวนกันนะครับมื้อนี้มาพบพ่อศิลปินถือถือว่าศิลปิน อีกผู้หนึ่งนะครับอยู่อ่าแขวงสะหวันนะเขตนะครับเป็นศิลปิน อ่าสปปลาวเฮานะพี่น้องเนาะนะครับบ้านพี่เมืองน้องคือเก่านะครับน้องสาวหลาน้องเมย์อยู่นานะครับเพียงเพิ่นกะ ยอดวิวกับประมาณห้าหกล้านวิว
มีเพลงสิบกว่าล้านก็มีแล้วเนาะ
เพลงสิบกว่าล้านก็มีบ่
มีเพลงอันสู่คนเก่าบ่ได้คู่กับเวียงอนุไสย
สุ อ๋อ
เอาคู่กับไอ้เวียงอนุไสย
ลองคู่กับอ่าหนุ่มเวียงอนุชัยเนาะ
แม่น
ประมาณสิบกว่าล้านวิว
ประมาณสิบสิบสามล้านนี่แหละประมาณ
สิบสามล้านวิวนะครับซื้อเพลงหยังก็ลูก
สู่คนเก่าบ่ได้
สู่คนเก่าบ่ได้อยู่ช่อง YouTube ช่อง
ของอืม เวียงอนุไซ
อ๋ออยู่ช่องเพิ่น
แม่น
แต่ว่าเฮาไปลอง featuring กัน
แม่น
แม่น
อ๋อนะครับเอาผู้ใดอยากติดตามหรือว่าผู้ใดได้ติดตามนะครับก็ทักทายมาเล่นน้ำนองได้นะครับคอมเมนต์มาหาได้นะครับเนาะน้องเป็นตาฮักเป็นกันเองนะครับพี่น้องครับเป็นกันเองเป็นกันเอง อ่า เอาโอเคมื้อนี้ได้มาพ้อกันแล้วก็สิคุยกันต่อนะครับเรื่องเกี่ยวกับเพลงเกี่ยวกับเทื่อเฮามาได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังกันเนาะในภายภาคหน้ามาหากันเนาะอาจารย์เนาะ
โดยโดย
นะครับเทื่อได้ร่วมงานกันต่อไปน้องสาวลาก็สิได้เฮ็ดคลิปเออไม่ยังหรอกหัวหน้า
บ่วงเน็บยี่แห่บ่
บ่วงเน็บกี่แห่ไว้
โอ้
โอ้ยย่านหมูสดน้ำไอ้เพิ่นนี่หวงเอาให้
อาพี่น้องเบาเน้องหัวมวนนะครับคลิปนี้ขออนุญาตเอาซ้ำนี่ก็แล้วกันนะครับเนาะแบตสิเบิดก่อน
มันบ่มีบอลว่าง
นะครับ ได้มาพ้อน้องสาวลาน้องเมย์อยู่หน้าแล้วก็น้องตุ๊กตานะครับแล้วก็อาจารย์ เอาอาจารย์
บางพุ่ง
เสานิรันดร์
อ่าอาจารย์เสานิยันนะครับอาจารย์เสานิรันนะครับพร้อมอาจารย์อึ้งแล้วก็อาจารย์ร้อยมือนี่อ้าวคลิปนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้องครับสบายดีอยู่ดีมีแห้งไปแล้วไปแล้วน้องเมย์ไปแล้วลูก
บ๊ายบาย
ไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปอาจารย์ครับสบายดีครับ
ไปเลย
เอ้เพิ่นสุคน